หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านสระกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา บ้านสระกลาง หมู่ที่ สิบสอง ได้แยกมาจากบ้านสระ หมู่ที่ สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีจำนวน หก คน ปัจจุบันคือ นายสมชาย ขันแก้ว อาณาเขตของหมู่บ้าน บ้านสระกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตั้งอยู่ในตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ห่างจากอำเภอเชียงม่วนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สิบห้า กิโลเมตร บ้านสระกลางพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ พื้นที่ทั้งหมด สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวน พื้นที่สำหรับทำการเกษตร และที่อยู่อาศัย จำนวนครัวเรือนจากข้อมูล จปฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบห้า ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม คน แยกเป็นชาย หนึ่งร้อยห้า คน หญิง หนึ่งร้อยแปด คน ประชากรบ้านสระกลางส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรและรับจ้างทั่วไป รองลงมาคือรับราชการและค้าขาย ประชากรบ้านสระกลางส่วนหนึ่งมีความสามารถในการออกแบบก่อสร้างบ้านและอาคาร และทำผลิตภัณฑ์จากการสานไม้ไผ่ ทอผ้า และการเพาะเห็ด มีการปลูกผักกินเองหรือค้าขายสร้างรายได้ ประชากรบางส่วนได้ออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีจำนวน หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าสอง บาท ประชากรส่วนใหญ่ของบ้านสระกลางนับถือศาสนาพุทธ โดยมีวัดสระเหนือเป็นสถานที่ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและการปฏิบัติทางศาสนาของชาวบ้านจำนวนสามหมู่บ้านคือ บ้านสระหมู่ที่สาม บ้านราษฎร์พัฒนาหมู่ที่แปด และบ้านสระกลางหมู่ที่สิบสอง ตลอดจนเป็นศูนย์รวมของศิลปวัฒนธรรม โดยมีประเพณีที่น่าสนใจคือ ประเพณีตานข้าวใหม่ ประเพณีออกพรรษา และประเพณีขึ้นเล้าข้าวใหม่ บ้านสระกลางมีจุดชมวิวที่สำคัญได้แก่ เหมืองเก่าถ่านหินลิกไนต์บ้านสระ ซึ่งเป็นบึงน้ำลึกขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ถ่านหินลิกไนต์ มีลักษณะเป็นบึงน้ำสีเขียวอมฟ้าตัดกับภูเขา สามารถมาถ่ายรูปนั่งรับลมเย็นสบาย อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่มีการขุดพบซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์จากการทำเหมือง ซึ่งปัจจุบันบริษัทบ้านปู ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์พร้อมจัดแสดงซากฟอสซิลเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามต่อไป สรุปผลการดำเนินงานการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีโดยเริ่มต้นที่ครัวเรือน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนบ้านสระกลางทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวไปรับประทานเองในพื้นที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนหน้าบ้าน หลังบ้าน หรือตามหัวไร่ปลายนา และเลี้ยงสัตว์ เช่น ไก่ ปลา ไว้บริโภคในครัวเรือน หากเหลือก็จะนำไปแปรรูปเป็นอาหารชนิดต่างๆ และมีการแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน หรือนำไปขายในหมู่บ้าน ทำให้มีรายได้เสริม ประหยัด และปลอดภัยจากสารเคมี อีกทั้งชาวชุมชนบ้านสระกลางได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการร่วมขับเคลื่อนโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และส่งเสริมการสร้างทักษะชีวิต วิถีใหม่เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็นในสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสระ หนึ่งจุดสอง มีการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ชุมชนบ้านสระกลางมีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกครัวเรือนช่วยกันลดปริมาณขยะ ร่วมกันโดยการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน เป็นการสร้างจิตสำนึกการนำกลับมาใช้ใหม่ เพื่อเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมและเสริมสร้างสุขอนามัยที่ดี ชาวชุมชนบ้านสระกลางมีการใช้ทรัพยากรในบ้านอย่างคุ้มค่า ประหยัดและเกื้อกูลกัน เช่น การนำน้ำจากการซักผ้าไปรดต้นไม้ หนึ่งจุดสาม มีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ประชาชนบ้านสระกลาง ยึดถือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยทุกครัวเรือนนับถือศาสนาพุทธ มีวัดสระเหนือเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา ความเชื่อทางศาสนา และเป็นสถานที่ที่ประชาชนบ้านสระกลางมาร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามตามแบบชาวไทยภาคเหนือ เช่น การทำบุญตักบาตร การเข้าวัดฟังธรรม และกิจกรรมตามประเพณีทางศาสนาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมด้านอื่น ๆ ที่แสดงถึงภูมิคุ้มกันทางสังคมที่เข้มแข็งของบ้านสระกลาง เช่น การส่งเสริมให้คนในชุมชนออกกำลังกาย เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง และร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน การสร้างฝายชะลอน้ำ หรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์อื่น ๆ ในหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ สอง มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ สองจุดหนึ่ง มีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ สองจุดสอง มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น ข้อมูลจปฐและข้อมูลกชชสองค ซึ่งได้มีการนำข้อมูลมาประกอบในการประชุมบูรณาการแผนชุมชนร่วมกับหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน และใช้ข้อมูลประกอบในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านอีกด้วย สองจุดสาม มีและใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน โดยเป็นแผนชุมชนที่เกิดจากการมีส่วนร่วมและสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านที่ครอบคลุมทุกมิติ โดยมีการนำปัญหาหรือความต้องการของประชาชนในหมู่บ้าน ผลการประเมิน สี่ ด้าน ยี่สิบสาม ตัวชี้วัด ผลการประเมินความสุขมวลรวม จี วี เอช ครั้งที่ หนึ่ง ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลสรุปผลการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลบัญชีครัวเรือน มาจัดทำหรือทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน สองจุดสี่ มีการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน บ้านสระกลางมีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้คนในชุมชนใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่น แอปพลิเคชันคลิกชุมชน แอปไทยดี เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สาม มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง หมู่บ้านสระกลางมีการรวมกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชนจำนวน สอง กลุ่ม คือการรวมกลุ่มเพาะเห็ดและการรวมกลุ่มเลี้ยงหมู บ้านสระกลางมีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล ครัวเรือนมีการเก็บออมเงินในรูปแบบต่างๆ เช่น ฝากธนาคาร ทำประกันชีวิต ฝากกับกลุ่มหรือกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยบ้านสระกลางมีกลุ่มหรือกองทุนการเงินต่างๆ เช่น กองทุนหมู่บ้าน สถาบันการเงินชุมชนต้นแบบ มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์ บ้านสระกลางมีการจัดตั้งกองทุนต่างๆขึ้น ทั้งเป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเอง และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงาน กองทุนที่ช่วยเหลือด้านสวัสดิการชุมชนของหมู่บ้านสระกลางได้แก่ กองทุนหมู่บ้าน สถาบันการเงินชุมชน โดยจะสนับสนุนช่วยเหลือสมาชิก และสาธารณประโยชน์หรือกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ตัวชี้วัดที่ สี่ มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของกรมการพัฒนาชุมชน บ้านสระกลางหมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ สี่ ด้าน ยี่สิบสาม ตัวชี้วัด ได้ค่าคะแนนระดับอยู่ดีกินดี และความสุขมวลรวมของหมู่บ้าน อยู่ในขั้นอยู่เย็นเป็นสุข ตัวชี้วัดที่ ห้า มีโครงการหรือกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ หรือเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาหมู่บ้าน โครงการค่ายเยาวชนป้องกันยาเสพติด เป็นโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ ดำเนินการโดย เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมกับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสระกลาง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสระ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงม่วน ที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และมีแนวโน้มการขยายตัวรุนแรงของยาเสพติดที่มากขึ้น จึงได้ดำเนินการสร้างความเข้มแข็งของพลังชุมชนเอาชนะยาเสพติด ผ่านกลไกการบูรณาการการทำงานร่วมกันของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเชียงม่วน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกันขับเคลื่อนและจัดทำโครงการ ค่ายเยาวชนป้องกันยาเสพติด เพื่อให้เด็กและเยาวชนในอำเภอเชียงม่วน ได้รับรู้ปัญหาพิษภัยของยาเสพติด และร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่